บัตรประชาชนมารับสิทธิ์ในเรื่องของการซื้อปุ๋ยนะครับซื้อยา วันนี้ก็อย่างน้อยทุกคนก็ได้รับสิทธิ์ 50 บาทนะครับปุ๋ย 5 กระสอบกระสอบหนึ่งลด200 บาท 5 กระสอบก็ลดไป1,000แถมได้คูปองอีก
สละเวลานะครับอันมีค่าของท่านมาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็ในวันนี้ จังหวัดลำปางนั่นเองครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ในส่วนของการ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับท่านวิบูลย์ แววบัณฑิตของเรานะครับจะอยู่กับท่านจนถึงเวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นนั่นเองครับสำหรับผู้มารับบริการรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยงานของเรานะครับจะจัดขึ้นนะครับทั้งหมดของท่านที่จุดจับรางวัลท่านจะได้นะครับในส่วนของไข่ไก่ที่ร่วมไว้อาลัยนั่นเองนะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีในส่วนของอุทกภัยนะครับมาของบางพื้นที่นะครับ ดังนั้นเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง5 กระสอบเนี่ยคือจะลดไปเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับรวมกัน แล้วก็ นะครับใครซื้อครบ5 กระสอบ ตอนไปจับรางวัลที่จุดจับรางวัลนะครับชื่อแบรนด์ไหนบางแบรนด์หนึ่งผมอาจจะต้องพูดชื่อแบรนด์ทั้งหมดเลยนะครับจะไม่เอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ ดังนั้นนะครับแต่ละบูธก็จะ